สามพัสี่เลยและได้รับชัก,กรนรขนาดเสมอที่พิลกรผู้ทรงเป็นรุ่นสุขสางท่านข้าพเจ้านางสาวกัญญายสวัต์ซึ่งในาน,นามคณะทำงานจากักองค์กรมต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายท,ที่เกี่ยวข้องในโอกาสนี้ด้วยบัดนี้เวลาถึงควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่นทานประธานได้กลา่าวให้เปาดและเปิดตามที่องค์กรม เป็นปัญาก็เป็นประธานชมนุมแล้วก็จับเพื่อนโครงการน,นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นโครงการที่ที่ถือว่า,เ,าเป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็เป็นโครงการสุดท้ายของปีรุ่งรจน์น,นี้นะคะซึ่งเราเองก็ เร,เรื่องกาองของอ,าากองิอาากามันกำหนดสิที่เราพจะได้รับเราพึงจะได้รับะไม่ใช่เราต้องได้มันก็บอกฝ่อยา,าเลยว่ามีอะไรบ้างเขาทาไมขถึงดีพื้นี่ไกลบ้าเขาเรียกว่าเป็น C าเป็นสาธรณประโยชน์เช่นเอาไปทำงานการวัด ความรุ่นเรียนาะอันนี้เป็นการจ้างเหมาเชิงโภคการถ้าวุ้นเสเจ็ดใช่ไหมคะมันก็จะสะดวกถูกนะคะเขาไม่ได้ไปทํางานที่ที่สถานประกอบการเชิงสังคมอ่าใช่ค่ะเขาเป็นอาชีพอิสระก็ได้ใช่ไหมคะถูกนะคะคือนั่นมันเป็นผลดีของของคนพิการค่ะเพราะบางคน อยากจะเป็นอาชีพอิสระมากกว่าค่ะอปีที่แล้วที่ผ่านมาสองปีปี่องพันสิน่าคกับก็จะมีผู้คลากรสองคนอยู่จริงข้างหน้าสอคนเขาาบริการคนแรกก็คือครูของ ชั้นช่อนแักเลยนะคะคือต้องการทําบบวิธีการถูกต้องนะคะคนเป็นเด็กอายุน้อย่ะประมาณงจั้นแนะนำว่าติดต่อไปที่งงานจิตเวชก่อนเพื่อนานหมาย การประเมินข้ือออกเอกสารรองรับ เขาจะไม่เข้าใจความหมายของตัวอักษรนะคะด้านการเขียนด้านการอ่านด้านการอ่านก็เหมือนกันเขาจะผสมพยัญชนะอย่างเงี้ยต่าไม่ได้นะคะมีใครมีใครเคยเห็นการนี้ไหมคะการคำนวณเหมือนกันค่ะเขาจะไม่รู้ค่าของตัวเลขไม่รู้เครื่องหมายไม่รู้สัญลักษณ์ต่างๆของการคำนวณนะคะมีใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะตอนเย็นๆลูกหลานที่บ้านนะ แต่เร่อคนที่ไม่จะรู้อารมณ์รีร้อนว่าอาจจะไม่ด้ที่หน้าไม่ได้ครับแล้วเดี๋ยวจะจะเอจละจะบอกความเหตุผลในเรื่องของการย้ายที่น่ง เราก็มีหมอนกันเราจะหาน้องนไหนเอาน้องมาเป็นตัวตั้งตอนนี้น้องเนี่ยอ่านออกเสียได้ไหคะอ่านออกเสียได้ไหมคะไม่ได้า ทดลองทำหรือยังยังไม่ทดลองทำจ่ายยังมีส่วนผสมอะไรยังใช่ไหมครับจะไกลอยากทำถูกไหมก็แต่งแก้งเลยหาความรู้ก่อนในโลกโซเชียลคุณแป้ใช้ใช้หลเขาเรียกว่เก้นร์ชหา